ไปไหนหมดอ่ะฝนอ่ะ ฮะ ว่าจะนั่งคอยอาบน้ำฝนอยู่ใต้ศาลาเนี่ยหลังคาเนี่ย <laughs> นี่น้ำฝนมาเนี่ยได้อาบน้ำฝนได้อยู่ใต้ศาลาเนี่ยแหละ นี่ โอ้โหร่วงพลูมาเลยแหละ <laughs> เอา เอาฟินโค้ดมาไม่รู้หมดตั้งกี่ถังแล้วแหละ ไม่หาย ชันก็หมดไปตั้งสองสามศอบหมอไปยรถเอามาให้ชัน ก็ไม่หาย แต่ก็เบาเบาเบาลงหรือยังไงเนี่ย เราไม่อยากรื้อเราเสียดายไม้เสียดายไม้ไม่อยากรื้อหมอก็อยากรื้อเปลี่ยนหลังคาใหม่เราเสียดายไม้ ไว้อย่างนี้แหละ เวลาฝนตกมามันก็รั่วลงมาแล้วก็ไม่เช็ด เย็นดี ก็ทัดรัด พออยู่ พอได้นั่งหลบยุง ถ้าเรานั่งข้างบนเนี่ยเรายุงยุงกวน <coughs> บางทีเรามานั่งอยู่ในที่ดิบดียุงไม่กวนยุงข้างนอกไม่กวนแต่ยุงข้างในกวนนะ ถ้าเราไม่ตั้งใจทำดิบดีอีหลีหลอเนี่ยยุงข้างในมันกวน กวนตลอด มันจะกลายเป็นว่าสักแต่ว่านั่งนั่งสักแต่ว่านั่งไม่ได้ประโยชน์อะไรแหละ ไม่ได้ตั้งไม่ได้ตั้งใจดูไอ้ตัวผู้ที่มันผลิต ผู้รู้มันผลิตออกมาแต่ละขณะแต่ละขณะแต่ละขณะเนี่ย อืมเอากำหนดจิตกำหนดจดจ่ออยู่กับผู้รู้อันนี้เนี่ยโอ้ยแค่นี้ก็เหลือกินเหลือใช้แล้ว กำหนดจดจ่อดู พลิกซ้ายพลิกขวาดูหน้าดูหลังประคับประคอง อยู่กับสิ่ง ที่พาเราตื่นรู้อยู่กับสิ่งเดียวเนี่ย แค่นี้เราก็เกาะได้แล้วก็มีความสงบได้มีความสุขได้ มีความชุ่มเย็นได้ แต่ถ้าตรงกันข้ามแล้วก็ว่อนไปไม่มีที่จอดหรอก ที่นู่นจะดีที่นี่จะดีตรงนั้นจะดี คนนั้นไม่ดีคนนี้ดี มันไปอย่างนั้นได้ล่ะมันไม่เคยดูตัวมันดอก จิตเนี่ย ตัวมันเนี่ยดิบดีวิเศษวิโสอัศจรรย์ขนาดไหนนี่มันไม่เคยดู แต่ตรงกันข้ามเนี่ยมันทำตัวโกโรโกโส อ่า มันทำตัวโกโรโกโส มันไม่ได้รู้ว่าตัวมันเองดิบดีวิเศษวิโสได้ ตรงกันข้ามเนี่ยมันทำตัวมันเนี่ยโกโรโกโส มันไม่รู้ว่าสิ่งดิบดีประเสริฐเลิศเลอขนาดไหนมันไม่ดูมันไม่สน ส่งไปทั่วทีปทั่วแดน พลังอะไรพาออกมาไม่เคยสังเกตสังกามัน เรารู้จักสังเกตสังกาแค่นี้เราฉลาดได้ เราสามารถทำกรรมของตัวเองให้บริสุทธิ์ได้ อย่าไปอย่าไปคิดว่ามีใครใครมาทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมให้กับเราไม่มี ทำเอาเอง ฝากใครทำก็ไม่ได้ทำเอาเองทั้งนั้นแหละ อย่าไปคิดว่าคนนั้นทำให้คนนี้ทำให้ไม่มี ทุกเดือดร้อนเนี่ยอย่าไปคิดว่าคนนั้นทำให้คนนี้ทำให้ไม่มีเดือดร้อนเองทุกเอง ทุกเพราะกรรมของตัวเองสัตว์ทั้งหลายทุกเพราะกรรมของตัวเองสัตว์ทั้งหลายสุขเพราะกรรมของตัวเองตัวเองสร้างเอาทำเอา กรรม ถ้าไม่พยายามสอดส่องมาตรงนี้ไม่เข้าใจพฤติกรรมของตัวเองแหละสร้างทพุทธพือ แสวงหาทพุทธพือไม่มีที่จบไม่มีที่จบไม่มีจุดจบ บุกเบิกเอาใหม่เรื่อย บุกเบิกเอาใหม่เพลิดเพลินเอาใหม่ แสวงหาเอาใหม่เรียกร้องเอาใหม่อยู่ร่ำไป กิริยาใดเป็น สิ่งที่ผลิตผลความสุขความเจริญมาให้ไม่รู้ไม่เข้าใจ ไม่ตั้งใจที่จะตั้งใจฝึกฝนอบรมอยู่ลอยๆไปวันๆไม่มีประโยชน์เลย วันหนึ่งล่วงไปวันหนึ่งล่วงไปวันหนึ่งล่วงไปไม่เคยสรุปลงมาเลยว่าเราได้อะไร ได้แต่อยู่ได้แต่กิน คิดว่าเจ้าของอยู่ดีกินแซ่บแค่นั้นแหละ คิดว่าอยู่ไม่ดีกินไม่แซ่บก็คิดแค่นั้นแหละ อยู่กับโอ้วันนี้สุขใจหน่อยชุ่มเย็นหน่อย โอ้วันนี้ทุกข์ใจมากๆกลุ้มใจมากๆสารพัด แล้วแต่มันจะพานึกพาคิดไม่มีอะไรเป็นหลักของตัวเอง มันก็มีแค่นี้แหละวงจรของจิตจะมีอะไร ไปกี่โลกไปกี่ทวีป ไปตรงไหนก็อยู่กับตัวนี้แหละกับตัวนี้แหละพาไป ไปที่ดีไปที่เลวไปที่ทุกข์ยากลำบากกันดารกับตัวนี้แหละพาไป จะมีที่ไหนพาไป เราจะไปหาดูอะไรอัศจรรย์ที่ไหน ถ้าเราไม่มาตรงนี้ไม่ดูตรงนี้ไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจ ไม่ไม่พบไม่เจออะไรสักอย่างดอก เจอแต่มายาที่มันหลอกไปวันๆเท่านั้นแหละ เราต้องอยู่อย่างศึกษา อยู่อย่างฝึกอยู่อย่างฝืน อยู่อย่างมันอยู่อย่างเพียร อยู่อย่างเป็นตัวของตัวธรรมะทำให้เราเป็นตัวของตัวสติธรรมปัญญาธรรม ทำให้เราเป็นตัวของตัวได้ตรงกันข้ามไม่เป็นเป็นไม่ได้ เป็นไม่ได้ดอก อย่าไปส่งใจล่องลอยไปที่ที่อื่นที่นู่นที่ที่นี่จะดีตรงนั้นจะดีเมื่อนั้นจะดีวันนี้จะดีเช้าจะดีบ่ายเที่ยงจะดี ไม่มีอะไรดีจอมาที่นี่ที่ไรมาฝึกฝนตรวจตรา ทดสอบมันดีทุกระยะทุกเวลา ปล่อยใจเพลินไปวันๆเพลินไปกับสิ่งนี้เพลินไปกับสิ่งนั้น เพลินไปแล้วก็เผลอละนั่น เพลินไปแล้วก็เผลอละอวิชชามันฉกมันฉวยไปแล้ว เพลินไปแล้วมันฉวยไปแล้วฉกไปแล้ว ออกนอกลู่ไปทั้งเท่าไหร่แล้ว ออกนอกลู่คือออกนอกทางอ่ะ ออกนอกลู่คือเส้นคือกรอบคือขอบเขตออกนอกลู่นอกเส้นนอกกรอบนอกขอบนอกเขต บนทุกข์ละทีนี้ เพราะอะไรเพราะไปเสาะหาโทษ ไปเสาะหาคุณไม่เจอ เสาะไม่ถูกเพราะสิ่งพาเสาะมันไม่ใช่สิ่งพาเสาะเพื่อหาคุณ ถ้ามีสิ่งพาเสาะแม้ว่าจะเสาะหาคุณก็ตามเสาะหาโทษก็ตามนั่นกำลังสร้างคุณ แต่ถ้าตรงกันข้ามสิ่งที่ไม่ใช่คุณพาเสาะ เสาะทั้งวี่ทั้งวันครับเสาะไปเจอแต่โทษนั่นแหละ ไปเจอเหยื่ออยู่บ้าง นิดๆหน่อยๆพอมันล่อ พอมันล่อพอเพลินใจเท่านั้นแหละมีแค่นั้นแหละ ความตาย ไม่เลือก การไม่เลือกเวลา ไม่เลือกวัย วัยประถมวัยมัธยมวัยปัจฉิม มันไม่เลือกแหละ นอนหลับตายนอนไหลตาย ถูกพยาบาทฆ่าตายก็ดูที่เราฟังข่าวเขาที่ นั่นน่ะคือพยาบาทรู้อย่างไหม ฤทธิ์ของพยาบาท ถูกพยาบาทจองล้างจองผลาญกันนั่นน่ะพิษพิษผลของมันทั้งนั้นแหละ เราจึงตายใจอะไรไม่ได้ แต่ที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้เราตายใจกับอะไรไม่ได้ทั้งนั้น ทำอะไรก็สักแต่ว่าทำกำหนดจดจ่อพิจารณา เป็นการศึกษาเป็นการฝึกฝนอบรมไปเราไม่ปฏิเสธผลผลมันมีอยู่ แต่ในขณะเดียวกันก็ทำผลเพิ่มให้ดีมากกว่านั้น ทำเป็นการ ฝึกหัดดัดแปลงไม่ประมาทไม่นิ่งนอนใจอยู่อย่างเป็นผู้มีความตื่นอยู่มีผลงาน มีระบบมีระบอบมีกรอบมีขอบมีเขตให้กับตัวเอง แบบนี้ไม่เสียท่าเสียทีไม่เสีย เวล่ำเวลาไม่เสียผลประโยชน์ อยู่ไปอย่างเป็นผู้มีประโยชน์อยู่ไปอย่างเป็นผู้พัฒนาสร้างสรรค์ ชีวิตให้กับตัวเอง อยู่มากอยู่น้อยมีผลมีประโยชน์ตรงกันข้ามอยู่ไปเท่าไหร่ก็สักแต่ว่าอยู่ อยู่ไปเท่าไหร่ก็สักแต่ว่าอยู่ อยู่มาก อยู่นาน ไม่มีผลรายได้ไม่มีผลประโยชน์อะไร ไม้ผุไม้ขอนไม้ตาย ไม้ไม่มีแก่นไม่มีสารอะไร สมัยหนึ่งก็ลมคลื่นไฟไหม้ทิ้ง ลมคลื่นไฟไหม้ทิ้ง แต่ถ้าตรงกันข้ามล้มลงไปแล้วมีแก่น ตรงกันข้ามเป็นไม้ที่ล้มลงไปแล้วเป็นไม้ที่มีแก่นมีคุณค่า ให้กับให้กับ ชีวิตให้กับธาตุรู้ให้กับผู้รู้เพราะผู้รู้สร้างสรรค์ ผู้รู้ตัวนี้เองเป็นผู้รู้ที่จะพัฒนา เป็นผู้ที่จะเจริญวัฒนะและก็เป็นผู้ที่จะทำให้หายนะอยู่กับผู้ผู้เดียวนี่แหละ เราว่าเราว่าน้ำเง่าบัวเนี่ยเราว่ามันบูดนะ ใครฉันบ้างไม่เป็นไรใช่ไหม ฮะ ไม่ไล่เหรอท้องไม่เสียเหรอ ฮะ
ผมอ้วกครับผม
ฮะ
อ้วกครับ
ฮะ
อ้วก
แล้วก็รู้ว่าเสียแล้วเอาไปทำไมอ่ะ
ก็ตอนแรกฉันแต่เนื้อไม่ได้ชิมน้ำก็เลยพอตอน
โอ้ยเราก็ฟาดไปสองสามอึก
พอฉันน้ำตอนสุดท้ายรู้ว่ามันเสียครับ
เราว่ามันบูดคักๆเลยเพราะนี่ทำไมฉันกันได้วะ
ก็เลยอ้วกตอนหัวค่ำ
เฮ้ยพวกนี้
ตอนแรกฉันแต่เนื้อ พอตอนสุดท้ายก็ฉันน้ำก็เลยรู้ว่าเสียครับ
ท้องเสียช่างมันดีวะ ท้องเสียช่างมันดีก็เอาไปเททิ้งเลย ตาย ฮะ มันตั้งกี่องค์เนี่ยใบฉันนะทำไมไม่รู้อ่ะ ฮะ ฉันยังไงไม่รู้แล้วดมดูมันก็ใช่เลยแล้วดูน้ำไปก็เอ๊ะนี่มันมันแปลกๆนะ เรามาดมดู พอถูกลิ้นปั๊บมันส้มๆโอ้ยใช่เลยแล้วเนี่ย วันนั้นก็ยังใส่ไปสักสองสามอึก <laughs> หมดไปชิ้นหนึ่ง <laughs> แต่แค่นี้ท้องไม่เสียหรอกนิดหน่อยนิดหน่อย ต้องดูให้ดี คนที่เอามาก็ไม่ได้ดู ถ้ามันเกินกำหนดเกินเวลามันมันก็เสีย มันนานเท่าไหร่วะ หกชั่วโมงนี่เราว่ายังไม่เสียดอก แต่คนที่เขาทำบุญมาเขาก็ได้บุญเต็มร้อยแหละ ก็ได้บุญเต็มร้อย เราละใครฉันมากๆอ่ะ ได้ท้องเสียเต็มร้อยเลยแหละ ลองดูซิคืนนี้ <laughs> ยิ่งพวกเห็นแก่ปากแก่ท้องด้วยแล้วเนี่ยเซ็ต บูดช่างมันเปรี้ยวช่างมันดีกว่าเททิ้งอ่ะ <laughs> เรามาสังเกตดูท้องเราเนี่ย มันไม่มีอะไรเนี่ย อาหารลงไปกับท้องแหละรับภาระ อาหารทุกอย่างลงไปท้องรับภาระ เปรี้ยวหวานมันเค็มเผ็ดเข้าไปท้องรับภาระ เราดูสิแม้แต่ธรรมชาติแท้ๆเนี่ย มันล่วงการผ่านเวลาไปมันก็ไม่เข้ากัน มันไม่เข้ากัน ธาตุแท้ๆเอาใส่เข้าไปไปถูกข้างในมันก็ไม่รับ ดูดิ มันรู้เหมือนกันนะ มันฉลาดมันมีจิตใจหรือเปล่าท้องมันมีจิตใจไหม มันรู้เหมือนกันไม่ดีมันพยายาม ปิ้นออกทิ้งเห็นไหม ปิ้นขึ้นบนไม่ได้มันก็ไล่ลงข้างล่างนั่นแหละปวดปาดปวดปาดปวดปาด ดูที่มันเก่งไหมล่ะ ดีกว่าเรามีหัวใจแล้วไม่ไม่ได้ใคร่ครวญไตร่ตรองอะไรเนี่ย อืม <coughs> อ่าวันนี้พอสมควรแก่เวลาแหละวันนี้แค่นี้แหละเลิกแค่นี้แหละอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝนทำท่าจะตกด้วย เอายุติแค่นี้แหละเลิกแค่นี้ เดี๋ยวนี้มันสว่างหกโมงนะเนี่ยโยมจะไปตั้งแต่ตีห้าเดี๋ยวนี้มันสว่างหกโมงนะ อ่า เราไปอะไรตั้งแต่ตีห้าไปถึงหนองคายก็ยังไม่สว่างเลย เออ อยู่บิณฑบาตตรงนี้ซะก่อนเนี่ยบิณฑบาตแล้วก็ไปฉันโน่น อ่า อยู่มาแล้วก็กะว่าเขาเอาอาหารลงไปแล้วก็บิณฑบาตบิณฑบาตแล้วก็ไปเลย หรือไม่ก็
มีหน้าที่ขับอย่างเดียวครับ
อ่า
มีมีหน้าที่ขับรถอย่างเดียวครับ
อ่า หรือไม่ก็ฉันเสร็จแล้วค่อยไป สบายสะดวกจะไปดูอะไรจะไปดูพญานาคแล้ว พญานาคเรามีตั้งสองตัวนี่ไปดูทำไมนี่ดูเนี่ย พญานาคเรามีตั้งสองตัวเนี่ย ต้องไปดูอะไรพญานาค อืม ใครอยากดูพญานาคมาดูถ้ำเต่านั่นเนาะมีตั้งสองตัวนะ มาดู ไปดูเดี๋ยวนี้เห็นเดี๋ยวนี้ถ้าใครมายกหนี พรุ่งนี้ พรุ่งนี้วันหนึ่งแล้วก็เราก็ไปแล้ว อ๋อพอนิสัยก็ขอซะ เออเอาเอานอกนั้นกลับซะไป